ไม่อย่างยางพานั่น
จังบ่คือบ้านอื่น สารไส้บ่
สานบักหุ่ง
สานบักหุ่ง บ่ว่าแม่นสารตา
บ่ แม่น
ฝานบักหุ่งสิไปเฮ็ดหยัง
เอ้าก็ตำให้อ้ายกินหั่นเด้บ่กินหว่า
บ่ พอดีล่ะหิวข้าวอยู่โอ้ยคือสิแซ่บเนาะ
ก็ฮู้ว่าอ้ายหิวหั่นน่ะจึงตำให้อ้ายกิน
บู๊ยสมารู้จักใจแท้
เพิ่นก็ฮู้ล่ะเนาะ
เห็นบักหุ่งก็งามคือคนเนาะ
คุณเจ้า
บ่ได้ย้อง
อิหยังซั้น
คันอยู่บ้านอีหล่าฝานบักหุ่งเขาเอิ้นว่าจั่งใด
เตะเดืองกว่าบ่
ฮะ
เตะเดืองกว่า
เตะแตงกวา
เดียงกว่า
เดียนกัว
เดียงกว่า เรียงเรียง
เดียง
กว่า
เดียงกัว
แม่น
ฝานบักหุ่งนี่นะ
แม่น
โอ้ยไปเดียงกัวหาแน่กูหิวข้าว
เตะเดียงกว่าให้แหน่
ไปเตะเดียงกัว <laughs> โอ้ยคันตำเด้ ตำบักหุ่ง
จงดึงกว่าส้ม
ฮะ
จงดึงกว่าส้ม
จงดุกะส้ม
แม่น
บ่ได้สิแตกหรอกบ่ไปแม่นดอกบ้านอันนี้ <laughs> ไปก็สิบ่ได้กินดอก เฮาถามหาอิหยังก็สิบ่รู้จักนำแหม มีปลาแดกบ่แม่ก็สิว่าจั่งใดบุปลาแดก
ปลาแดกปลาแดกปลาแดก
อ๋อรู้จักอยู่ คือกันอยู่
คือกันแหละ
บ่ โอ้ยหิวเด้อีหล่า
ฮะหยัง
อยู่บ้านเด้อ
เอาสิไปไส
ไปธุระ
โอ้ยข่อยฟักสิแล้วล่ะแหม่
เออก็ฟักแล้วก็แล้วตัวเนาะ
เออเอ้าแล้วข่อยสิตำให้ไผกินบัด
อ้ายนี่ล่ะ
เอ้าก็อ้ายเคยไปแล้วไผสิกินบัด
โอ้ก็ตำไว้นี่มันก็บ่หนีไปไสเด้ล่ะ
โอเคจ้ะ
กินก่อน
กินก่อนไป
ไว้หลายอย่างอยู่เด้
แซ่บบ่
ธุระหลายอย่างหลายแนว
บ่ถามว่าเส้นมะฮุ่งแซ่บบ่
แซ่บ
หวานบ่หวานคือคนบ่
โอ้ยก็หวานคืออีหล่า
อันน่ะ
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
ทุนน่ะสั่งมาเลยจ้ะ
ของแซ่บอยู่แล้วเนาะ
ได้
เอ้ย มาหาแต่ตำเนี่ยเอาข้าวมาคุยกินกับตอนมันก็แซ่บเด้
คุณ
คันของอีหล่า
น่ะ
สิมีอยู่ผู้กินอันนี้หวานกินอันนี้แซ่บมันมีอยู่เด้
ไผสิกิน
หืม
อ๋อไผสิกิน
มีอยู่
มีอยู่
บ่อ้ายบ่อยากเว้า
อ๋อเว้าเป็นหยัง
กะอ้ายนี่ล่ะ
เออก็ฮู้ว่าอ้ายเขยให้กินผู้เดียว
อิหยังตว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 ง
เสียงหยังวะไผมาฮ้องอยู่แถวนี้
เสียงแมวติ
แมวบ้านอ้าย
บ่ต้องแมววันอ้ายดอกแมววันพ่อ <laughs> ว่าโลด
เสียงหยังอะ
ผู้บ่าวโทรหาติ
บ่แม่น แม่นเสียงโทรศัพท์ข่อยเด้
บ้า มันก็ดังคือกันหมดนั่นน่ะ
เออบ่แม่นของข่อย
โทรหยังยามนี้ว่าติ
<laughs> ตอนนี้ยามนี้ข่อยกำลังฝานมาหุ้งโยสิบ่ เอ้า
นั่น นี่แม่นแท้แล้วนี่
บ่แม่น
ตุ้ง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 นี่
ของไอ้เขยหั่นน่ะ
บ่
ผู้สาวโทรมาเขยเจ้า
บ่ล่ะ
ข่อย
บ่ได้มี อ้ายไปเด้อ
ได้
อย่าไปหันมานี่ อย่าโทรหาผู้นั้นผู้นี้เด้
โทรดอกข่อยโทรมาอย่างเดียว
โอ้ย ซ้ำเก่าตายมันละ
เอ้า ไอ้ยันเจ้ามาแต่มื้อใด
โอ้ย ข้อยมาแต่ปีก่อน
มาเจ้าคือบ่เข้าห้องซะนะ
แต่ว่าท่านเป็นโควิดพุ่นเว้ย กูสั่งเว้ย
โอ้ย เข้ามาทำแม่ เจ้าไปนั่งหยังอยู่นอกห้องหั่น
บ่บ่บ่
เข้ามาพี่
นั่งอยู่นี่ล่ะ
บ่มาดนแล้วเจ้าก็บ่เข้ามาเนาะ เอ้า
<coughs>
แม่นเป็นโควิดซะบ่บาดนี้
บ่แล้ว
เป็นหยังซั่น
โควิด
โควิด
เข้าไปยามใดเสียตายแต่เงินไว้เนาะ
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ดนๆ จะมาเที่ยเนาะ
เออเจ้าอยากตั้งกฎไว้เด้
มาพี่
ว่าไปนอนนำเจ้ายามไหนก็เสียแต่ละพันแต่ละพันแต่ละ500
บ้านนั่นเจ้าก็ยังจ่ายมาบ้านนี้เจ้าก็หยอดแน่สิเป็นอีหยังเนาะ มาเข้ามา
อันบ้านพุ่นก็ยังเที่ยฟรีก็ยังมีอยู่เด้ หาลังเที่ยว่ามันหลง
มาข่อยแปลงบอลได้ให้นี่มา
หือ
มา
บ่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  ໄປກໍເສຍເງິນໂລດ.
ບັກດົນລະບໍ່ມານະ ມາແລ້ວກໍມາຫັນຂ້າງໃຫ້ຢູ່ບັດນີ້.
ກໍຕັ້ງກົດໃໝ່ຕິ ກໍຄິດຮອດເດ້ນີ້ ຈັ່ງມາເບິ່ງ. ໄດ້ເບິ່ງແຕ່ໜ້າກໍມີແຮງແລ້ວລະ ດີໃຈແລ້ວລະ.
ໂອ້ຍ ມັນຊິໄປມີແຮງຈັກເທື່ອ ເຈົ້າກໍເວົ້າໄປເນາະ. ມັນບໍ່ມີແຮງຈັກເທື່ອ.
ອ້າຍບໍ່ໄປໃກ້ດອກ.
ມາຫຍັງຊັ້ນນີ້?
ມາຫາ.
ມາຫາຊື່ນີ້. ໂອ້ຍ ຊ່າງວ່າແທ້ບັດນີ້.
ມັນໄປຍາມໃດກໍໄດ້ຫຍອດ ໄດ້ຫຍອດແມ່ນເນາະ ເທື່ອລະ 500 ເທື່ອລະ 1000.
ມັນກໍຍັງບໍ່ເຕັມເດ້ ຫຍອດໃຫ້ມັນເຕັມຕົວະ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາເປັນເດືອນແລ້ວເດ້ນີ້ ພັນດຽວໜຶ່ງ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມາເປັນເດືອນນັ້ນນະ ກໍຍ້ອນຫາເງິນບໍ່ໄດ້ນະ ກໍຊິບໍ່ໄດ້ມາ.
ຫຍອດເດືອນລະພັນກໍບໍ່ໄດ້ບໍ? ບ້ານນັ້ນກໍຍັງໃຫ້ເດືອນລະໝື່ນສອງໝື່ນພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ເດືອນລະພັນກໍບໍ່ໃຫ້. ແມ່
ເອີ ບໍ່ໄປດອກ ຈັ່ງຊີ້.
ເອົາຈັ່ງໃດ?
ຄືອ້າຍກໍຢາກເຂົ້າໄປຫາ ອ້າຍຢາກເຂົ້າໄປນອນນຳຢູ່ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ອ້າຍບໍ່ມີເງິນ. ຈັ່ງໃດແລ້ວ ກໍນັ່ງເບິ່ງຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ນັ່ງເວົ້ານຳກັນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ຊະຊັ້ນນະ.
ຈັ່ງໃດ?
ຂ້ອຍຊິລ້ຽງເຈົ້າດອກມື້ນີ້ນະ.
ຮະ?
ຂ້ອຍຊິລ້ຽງເຈົ້າ.
ເຈົ້າຊິຢອດເອງ? ເຈົ້າຊິລ້ຽງ?
ຊິລ້ຽງເຈົ້າດອກ ຂ້ອຍກໍຢາກຄືກັນ. ມາ ເຂົ້າມາ.
ຈັ່ງຊີ້ລະແມ່ ກໍມີເທື່ອຂ້ອຍອອກ ເຈົ້າອອກນະແມ່ ມີແຮງກໍມີແຮງນຳກັນ ເຮັດຫຍັງກໍເຮັດນຳກັນ.
ເຂົ້າມາແມ່ບັດນີ້.
ແມ່ນບໍ່ລະ?
ແມ່ນ ຂ້ອຍຊິລ້ຽງເຈົ້າມື້ນີ້ນະ.
ບໍ່ແມ່ນຊິຈັບກູເຊັນເປັນໜີ້ຊ້ຳສາ. ແມ່ນບໍ່?
ໄປອ້າຍ ຂ້ອຍກໍຢາກຄືກັນ.
ເຈົ້າກໍຢາກ.
ດົນລະເນາະ ບໍ່ມາຫານະ ມາເດືອນລະເທື່ອ. ເອົາ ເດືອນນີ້ຂ້ອຍລ້ຽງເຈົ້າກໍໄດ້. ດຽວ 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 ເຖົ້າ ດຽວ ດຽວ ເຈົ້າຕ້ອງຢອດກ່ອນ.
ຢອດກ່ອນ. ປວດເມື່ອຍຕາມຮ່າງກາຍ ກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບ ນອນບໍ່ຫຼັບ ຢ່າສະລືມໃຊ້ຜະລິດຕະພັນເສີມອາຫານຕາດີທິບເດີ້.
ຢາກສຸຂະພາບດີ ຢ່າລືມອາຫານເສີມຕາດີທິບເດີ້.